เมื่อวันที่ 4 พฤษภาคม พุทธศักราช 2567 ที่ผ่านมา โครงการวิจัยเรื่อง การจัดการการท่องเที่ยวต้นแบบ เพื่อมุ่งสู่การท่องเที่ยวคาร์บอนสุทธิเป็นศูนย์ อำเภอเบตง จังหวัดยะลา จัดกิจกรรมขับเคลื่อนรักโลกรักเบตง ในงาน Amazean Jungle Thailand by UTMB 2024 โดยได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.สิริชัยนามบุรี รักษาราชการแทนอธิการบดี มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ พร้อมด้วยทีมนักวิจัย ร่วมกับนักศึกษาหลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาสาธารณสุขศาสตร์ แขนงอาชีวอนามัยและความปลอดภัย แขนงอนามัยสิ่งแวดล้อม เข้าร่วมพิธีปล่อยตัวนักกีฬา ในงาน Amazean Jungle Thailand by UTMB 2024 ณ จุดปล่อยตัว Saturday Night Run ณ อุโมงค์เบตงมงคลฤทธิ์ และร่วมขับเคลื่อนกิจกรรมรักโลก รักเบตง รองศาสตราจารย์ ดร.ชินีเพ็ญ มลิสุวรรณ หัวหน้าโครงการวิจัยเรื่อง การจัดการการท่องเที่ยวต้นแบบ เพื่อมุ่งสู่การท่องเที่ยวคาร์บอนสุทธิเป็นศูนย์ อำเภอเบตง จังหวัดยะลากล่าวว่า การจัดกิจกรรมขับเคลื่อนรักโลกรักเบตงในครั้งนี้ อยู่ภายใต้โครงการวิจัยเรื่อง การจัดการการท่องเที่ยวต้นแบบเพื่อมุ่งสู่การท่องเที่ยวคาร์บอนสุทธิเป็นศูนย์ อำเภอเบตง จังหวัดยะลา โดยกิจกรรมทั้งหมดเป็นการขยายผลการขับเคลื่อนงานวิจัยในพื้นที่อำเภอเบตง จากการสนับสนุนทุนวิจัยของหน่วยบริหารและจัดการทุน ด้านการเพิ่มความสามารถในการแข่งขันของประเทศ และสำนักงานกองทุนสนับสนุนเสริมสร้างสุขภาพ ซึ่งกิจกรรมประกอบด้วย การตอบคำถามการเข้าร่วมกิจกรรม เพื่อรับใบประกาศนียบัตรการมีส่วนร่วม ในการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก การจัดเสิร์ฟสลัดโรลให้กับนักท่องเที่ยว จากผักและวัตถุดิบในพื้นที่อำเภอเบตง การจัดการขยะระหว่างเส้นทางวิ่งเทรลจำนวน 12 จุด เพื่อการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก และส่งผลกระทบเชิงบวกต่อการจัดการการท่องเที่ยวต้นแบบ เพื่อมุ่งสู่การท่องเที่ยวคาร์บอนสุทธิเป็นศูนย์ อำเภอเบตง จังหวัดยะลา ทั้งนี้การจัดการแข่งขันวิ่งเทรล Amazean Jungle Thailand by UTMB 2024 ถือว่าเป็นการจัดงานวิ่งระดับโลก โดยในปีนี้มีผู้เข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมด 3,480 คน จาก 48 ประเทศทั่วโลก มากสุดจากประเทศมาเลเซีย จีน สิงคโปร์ เวียดนาม ญี่ปุ่น ฝรั่งเศส และคนไทย โดยคาดว่าจะกระตุ้นเศรษฐกิจได้มากกว่า 300 ล้านบาท โสภิญญาขุนภักดี รายงาน